ค่ะหลักสูตรนะคะที่ได้รับความนิยมจากกลุ่มแรงงานที่เข้าฝึกอบรมอาชีพที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน หก จังหวัดขอนแก่นนะคะก็คือช่างยนต์ผู้ประกอบการอาหารและก็ทอผ้าค่ะซึ่งจะมีการจำกัดผู้อบรมนะคะห้องละ ยี่สิบ คนเพื่อให้เป็นไปตามมาตรการควบคุมโรคของจังหวัดขอนแก่นค่ะ กลุ่มผู้ว่างงานและผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ในจังหวัดขอนแก่นกว่า ห้าสิบ คนทยอยมารายงานตัวเพื่อเข้ารับการอบรมในหลักสูตรการเตรียมเข้าทำงานที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน หก ขอนแก่นโดยเปิดสอนในหลายสาขาเพื่อให้ผู้ว่างงานเสริมทักษะด้านอาชีพในช่วงการระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ผู้เข้ารับการอบรมนะคะจะมีหลายกลุ่มทั้งนักศึกษาจบใหม่และผู้ว่างงานผู้อบรมซึ่งเป็นนักศึกษาจบใหม่บอกว่าสมัครงานในสถานประกอบการหลายแห่งแต่ยังไม่ถูกเรียกตัวจึงเลือกมาฝึกอาชีพในสาขาช่างยนต์แม้จะจบการศึกษาระดับปวชสาขาคอมพิวเตอร์และมองว่าหากผ่านการอบรมหลักสูตรนะคะก็น่าจะมีโอกาสหางานทำได้มากกว่าค่ะ
ก็หา หางานยากครับด้วยความที่ในช่วงนี้ผมก็ว่างพอดี ก็เลยตัดสินใจว่า จะลองมาฝึกอบรมดูครับเพราะว่าเห็นเขาเปิดรับสมัครไว้อยู่ครับ
ตั้งใจจะไปทำงานอะไรบ้างหลังจากอบรม
ก็ ช่างยนต์ครับครับ
เรามองว่ามันตลาดแรงงานเขาต้องการช่างยนต์เพิ่มขึ้น
ใช่ครับ
สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน หก ขอนแก่นนะคะเปิดสอนในหลักสูตรเพื่อเตรียมเข้าทำงานในสถานประกอบการและโรงงานต่างๆซึ่งสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ทำให้จังหวัดขอนแก่นมีผู้ว่างงานเพิ่มขึ้นกว่า สามพัน คนบางส่วนนะคะทยอยมาขอรับการอบรมฝีมือแรงงานอย่างต่อเนื่องโดยหลักสูตรนะคะที่ได้รับความนิยมก็คือช่างยนต์ผู้ประกอบการอาหารและก็ทอผ้าซึ่งการจัดฝึกอบรมแต่ละหลักสูตรค่ะจะฝึกไม่เกินหลักสูตรละ ยี่สิบ คนนะคะและทุกคนต้องผ่านการคัดกรองโรคตามมาตรการควบคุมโรคของจังหวัดขอนแก่นซึ่งผู้ที่ผ่านการอบรมนะคะก็จะถูกส่งไปฝึกงานที่สถานประกอบการและทำให้มีโอกาสในการที่จะได้งานทำมากกว่าการไปสมัครด้วยตัวเองค่ะ
ก่อนการฝึกเนี่ยเราจะมีการสำรวจตลาดแรงงานนะคะสำรวจตลาดแรงงานถึงถึงความความต้องการนะคะของสถานประกอบกิจการในสาขานั้นๆก่อนที่จะทำแผนการฝึกอบรมนะคะแล้วก็มีการรับสมัครฝึกอบรมแล้วก็จะมีตำแหน่งงานรองรับผู้ที่เข้ามาฝึกนะคะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะก็จะมีตำแหน่งงานรองรับอยู่แล้วนะคะเพราะว่ามีการสำรวจก่อนใช่ไหมคะแล้วก็ดำเนินการฝึกนะคะเมื่อฝึกเสร็จก็คือไปทำงานจริงในสถานประกอบกิจการ
ส่วนสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ในจังหวัดขอนแก่นนะคะพบว่ามีผู้ติดเชื้อจำนวน สี่ ร้อยสามสิบห้า คน จำนวนผู้ติดเชื้อต่อวันนะคะ แม้จะเริ่มทรงตัวและลดลงค่ะ แต่ก็ยังมีกลุ่มเสี่ยงที่อยู่ระหว่างกักตัวอีกกว่า สองพัน คน ทำให้ในพื้นที่นะคะ ยังคงต้องเฝ้าระวังและเพิ่มมาตรการคุมเข้ม เพื่อควบคุมการระบาดของโรคอย่างเข้มงวด และมีการเตรียมความพร้อมด้วยการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามสองแห่ง คือที่หอพักภายในมหาวิทยาลัยขอนแก่น และพุทธมณฑลอีสานจำนวน ห้าร้อย เตียง เพื่อรองรับผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่มีอาการไม่หนักซึ่งขณะนี้นะคะมีผู้ติดเชื้อเข้ามาพักฟื้นภายในโรงพยาบาลสนามแล้วจำนวน สามสิบแปด คนค่ะ แม้ว่าสถานการณ์นะคะการระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ในจังหวัดขอนแก่นค่ะ จะเริ่มดีขึ้นนะคะ แต่ว่าก็ยังเป็นพื้นที่สีแดงคือควบคุมสูงค่ะ ทำให้เจ้าหน้าที่นะคะยังตรงคงต้องขอความร่วมมือประชาชนให้งดออกจากบ้านนะคะ แล้วก็สวมหน้ากากอนามัยเพื่อลดการติดเชื้อในพื้นที่ค่ะ
ขอบคุณคุณพจนีนะครับ